โหลดโช้คหน้า PCX สองนิ้วน้องเพิ่นก็มาจากทางบ้านนาสินวลพุ่นละเจ้ามาเปลี่ยนโช้คหลังนำเด้อไปข้าไปลองหาซื้อบักทุเรียนอยู่ในหม้อออกมาชินกรก็เปลี่ยนโช้คหลังเรียบร้อยแล้วนี่เป็นโช้คเดิมมานำรถเพิ่นก็เอาโช้คหลังมานำเปลี่ยนแล้วน่าจะโหลดต่ำกว่าเก่าแม่นบ่เบิ่งทรงแล้วก็ต้องเปลี่ยนขายังพร้อมเด้โหลดทั้งหน้าทั้งหลังเดี๋ยวสิขายังบ่ได้น้องเพิ่นบอกว่านั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เรียนคลิปเห็นพอดีพะนะเลยทักมาถามก่อนโอเคตกลงแล้วก็มากันเลยขายังน้องเพิ่นเอามานำขาเดิมมันก็จะยาวๆเนาะก็สิถอดออกเด้อบายแห้งก็บ่ได้ว่าน้องเพิ่นหัวก็ออกมาสิบมือเอามาโหลดโช้คหน้าแล้วก็เปลี่ยนโช้คหลังพร้อมชินกรก็บายคอยบายแข้งอยู่หั่นล่ะตัวสิเปลี่ยนขายังได้เฮียแตกเฮียแตก <laughs> เนี่ยขาอย่างเก่ามันก็จะยาวๆที่สำคัญมันมีเซ็นเซอร์ตะเด็ดตะเด็ดอยู่หม่องขาอย่างพร้อมก็เลยต้องบายค่อยๆดีค่าอยากตอนนั้นบักทุเรียนหลายก็เลยบ่ได้เห็นไทยอันเปลี่ยนโช้คหลังให้เบิ่งใส่เวลาพอสมควรอยู่ผู้ใดอยากมาเปลี่ยนก็อันกะเวลามาพร้อมเด้อชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงสามชั่วโมงสิแล้วแต่หน้างานถ้ารถใหม่ๆจังสิก็บ่กล้ามั่งแฮงสิใส่เวลาจักหน่อยเติบสุดโตแนงอิงติ้งเพราะว่าออกมาจากศูนย์ใหม่ๆเลยถอดขายังออกได้แล้วใส่ขายังได้แล้วก็มาย่างน้ำมันดึงสปริงอีกดึงจนว่าเล็กงอก็บ่อันเข้าสุดท้ายก็ได้ใส่วิธีเก่าไขควงงัดแล้วก็ดึงง้างมันให้มันเข้าเขาก็เข้าผิดทางอีกบัดทีนี้โอ้ ตัวสิแล้วเด้อเฮียฟดออกว่าสันทั้งฮ้อนทั้งเอาเบิ่งที่ละตัวข่อยห้องผาสุหมองรถใหม่เนาะเฮาจะต้องดูแลเนียบๆให้เพิ่นจักหน่อยก็สิงัดสปริงเขาได้ <laughs> อุบาทอุพะโลเด้อก่อนหน้านี้ข่อยเห็นคอมเมนต์หนึงเขาเจ้าบอกใส่สลิงใส่เหล็กดึงอีหยังสิแหมมันบ่ได้เด้อล่องแล้วด้ามจับอันเหล็กอันงัดอันหลุดออกเลยใส่ไขควงง้างนั่นล่ะงัดง่ายสุดอันดึงผิดทางส่วนสิปลดออกได้บัดมันหันถึกล็อกเด้องัดแป๊บเดียวแกแลกเขาเลยเห็นบ่แล้วก็ต่อขาย่างเบิ่งต่อไปต่อมาโอเคละใส่กาบขึ้นของเก่าให้แล้วเลยนี่ขาย่างต้องลดระดับลงเด้อสั่นย่างบ่อยู่แล้วก็สตาร์ทเบิ่งแตะเบิ่งเซ็นเซอร์โอเคเซ็นเซอร์ทำงานบัดที่นี่เฮาก็สิย้ายไปโหลดโช้คข้างหน้าน้องเพิ่นก็ซื้อชุดโหลดมานำชุดโหลดสองนิ้วของ PCX ประธานเพิ่นว่าซื้อมาจากบาทสี่ร้อยห้าสิบพะนะนก่อนก็หาตะแกรงไปห้องก่อนแล้วก็เอาล้อมันหมุนได้หมุนลอยๆๆบาดที่นี่ก็สิทำการขันน็อตเลยสิบอกว่าน็อตออกมาจากศูนย์แน่นอึ้งตึงสุดโตเลยหยอดกันค่ายทั้งอันนี้นี่แหละชุดโหลดเขาเจ้ารถนี้ย่างเหลี่ยมเลยล่ะเนาะถอดล้อออกไปว่างไว้ก่อนบรรยากาศก็มืดเขามืดเขานี่ข่อยเป็นลูกมือซอยยิบจับหาอะไรให้เพิ่นนกรก็งมๆซ่าๆอยู่น้ำมันโซกอยู่มันบัดไดก็ใส่หัวลิดๆมันคันออกยากเนาะเอียงมือกับยายเต็มพื้นอยู่ยายมาแต่โชคหลังแล้วก็ตูดมาขาตั้งกระตูดมาทางหน้าอีกโชคออกนี่ยากเติบอยู่เด้อเพราะว่ามันแน่นอิงติงสุดตัวเลยล่ะนี่ก็เสียวบางคนหน้าออกก่อนดูดน้ำไปสามรอบแล้วบางคนหน้านี่ออกง่ายอยู่อันนอดออกแล้วค่อยลอยออกเลยคือเวฟเด้อออกยากคักสิง่ายออกได้นี่ก็สิปลดเบรกถามว่าเฮ็ดยากบ่มันก็สิยากก็เวฟอยู่อันเครื่องไม้เครื่องมือบ่พอมันก็เฮ็ดบ่ได้อะยิ่งเป็นรถใหม่ๆจังสิเฮงบ่กล้าบายไปก็บายค่อยๆเอานะว่าคันผู้ใดอยากเข้ามาโหลดให้ทักมาถามก่อนเด้อคุยราคาตกลงราคากันก่อนนัดคิวไว้พร้อมเดี๋ยวสั่งบ่ว่างลูกมือสั่งบ่ว่างก็บ่ได้ถ่ายคลิปพร้อมเด้มันออกฮอดไสแล้วล่ะเอาเบรกออกแล้วบัดที่นี่ตอนว่าเปลี่ยนโช้คหน้าหลังของเวฟอะสองร้อยคนก็ว่าแพงแล้วแต่รอบนี้ตู้ข่อยเปลี่ยนของ PCX รถหน้าเปลี่ยนโช้คหลังก็เปลี่ยนขายังสามร้อยหกสิบผุนเด้แพงก็เวฟอยู่ได้รับราคาใดก็จังอันทักมาหากันอีกที่ถ้าถามว่ามันเฮ็ดยากบ่ก็ยากอยู่ที่ละคันน็อตก็บ่ออกแอนอิงติง <laughs> ไปใส่เหล็กมางัดซอยเอาเหล็กซุบใส่ประแจแล้วก็แก๊กแก๊กแก๊ก แก๊กๆออกสามร้อยหกสิบบุเจ้าว่าแพงบ่คันบ่แพงข่อยสิขึ้นสี่ร้อยว่าเฮ็ดสามอย่างโหลดโช้คหน้าเปลี่ยนโช้คหลังก็เปลี่ยนขาตั้งมารอบหน้าข่อยขึ้นสี่ร้อยเด้หรือว่าราคาซ้ำใดดีจังสิพอดีต่ำกว่านี้ข่อยคิดว่ามันบ่คุ้มค่าแรงคันผู้ใดมีร้านถูกแนะนำได้เด้คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวให้ลูกค้าไปเฮ็ดตามลูกค้ามักร้านถูกก็เฮ็ดร้านถูกมักร้านพอดีก็พอดีมักร้านแพงก็ต้องแพงที่ลูกค้าพอใจเนาะบ่บังคับกันครับขึ้นอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนสามร้อยหกสิบนี่ก็เฮียแตกเฮียเตียนเฮียฟดเลยเลยนี่ก็ใส่อันชุดประแจบอกก็แล้วขันบ่แน่ใจว่าบล็อกแบตมันสิเข้าได้บ่บ่ลองยิงเบิ่งดิใส่ประแจเกลือมื้อนี่ละเอาออกโคตรแน่นเลยข้อยสิบอกออกจากศูนย์มาใหม่ๆนี่บ่ธรรมดาเด้อแน่นอิงติ่งหรือว่าเอามาขี่โดนก็นี่แฮงสิแน่นก็นี่ไปอีกของคันขายางนี่ก็เข้ายากคักคล้ายว่าเขาเจ้าพ่นสีมาในโกนน็อตมันไหมงอนหู้ขันน็อตเลยขันบ่ค่อยเข้าแต่ออกมาแต่งขันทางนอกเอาต้องระวังเซ็นเซอร์พร้อมส่วนโช้คหน้านี่ติบ่ต้องพูดถึงบ่มีเครื่องมือดีดออกก็ออกบ่ได้แรกก็ว่ามันสิออกง่ายคือจังเวฟสตี้ล่ะ <laughs> เอากดกดระดับบ่ได้ว่ามันกว้างโพดใส่คีมล็อกกับหกเหลี่ยมกดมันก็อันออกได้อยู่แต่ว่าไอ้ตอนกดเข้านี่แล้วย่างจังเลยข่อยสิบอกแล้วแล้วก็ถอดใส่ในมันออกมาให้เบิดเอาซับปอกซับปิงแล้วเฮาก็สิเทน้ำมันโช้คออกก่อนคือข่อยเพิ่งรู้เด้อว่าน้ำมันโช้คของ PCX มันเป็นสีแดงนี่คือจังเฮโลบอยนี่แหมเทออกเป็นตาแสบให้ <laughs> ปกติเคยเห็นแต่สีเหลืองๆน่ะนะชุดที่เขาเพิ่นให้มาก็เป็นสีเหลืองๆแต่ว่าออกมาจากศูนย์มันอาจจะเป็นสีแดงเฮโลบอยน้ำมันออกแล้วเฮาก็ขันน็อตตัวทั้งใต้ออกตัวนึงก็สั่นน้ำมันออกให้เบิดเลยปอกสปริงข้างในก็จกออกมาเกียนเกียนเกินเกินหมดนั่นแล้วก็แกะอะไรโหลดออกมาเลยของเพิ่นซื้อมาเองเด้อเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบใครอยากมาโหลดก็ซื้อมาเองเด้อรับโหลดให้ซื้อๆแต่บ่มีอะไรให้ตอนน้ำมันออกเบิดๆแล้วก็ใส่แกนมันขึ้นไปกับสปริงแม่นบ่ล่ะข่อยก็บ่รู้ว่ามันอีหยังชินกรมันก็บ่บอกข่อยก็พากซ้ำปูซ้ำปุยไป <laughs> เจ้าก็เบิ่งเอาตามภาพนั่นล่ะแล้วก็ใส่สปริงยาวๆลงไปปริงแต่งเฮาอยู่ซ้ายอย่าลืมขันน็อตก่อนขันน็อตตัวทั้งใต้ก่อนเด้อเช็ดน้ำมันลอยๆออกพร้อมใส่บล็อกยึดขี้ขี้ขี้แล้วก็ซักขึ้นซักลงยังมันต้องเติมน้ำมันก่อนขันน็อตอันตัวทั้งใต้แล้วๆก็เติมน้ำมันเบรกใส่ให้เบิดขวดเลยจ้าเขาเจ้าตวงมาพอดีแล้วนี่เขาเอิ้นโหลดแบบแกนในบ่โหลดแบบในแกนโช้คใช่ไหมเขาเรียกแบบนั้นบ่ปกติเฮ็ดเวฟตู้ข่อยสิเจาะกาบอย่างเดียวถามลูกค้าแล้วเจาะบ่เจาะครับ <laughs> อยากโหลดแกนในก็ต้องเตรียมอะไรมาเองครับคันบ่เตรียมมาก็เจาะกาบครับผม มันของ PCX มันเจาะกาบบ่ได้เด้เพราะมันน่าจะชนกับโครงรถก็เลยต้องโหลดแกนทั้งในเอาใส่สปริงตัวหินเหียนที่เขาให้มาลงไปใส่แหวนห้องใส่แท่งสแตนเลสน้อยๆแล้วจังปิดฝาที่นี่ก็กดปิดลงเลยใส่ล็อกไว้แล้วข้างหนึงแล้วครับเบิ่งสังเกตนิ้วชินกรนี่ครับสองนิ้วครับผมอยากจะบอกว่าปิดล็อกยากมากบอกชินกรถอดถุงมือออกทีเดียวเท่านั้นล่ะดีดนิ้วแตกเลยจ้าจังได้ก็กดบ่ได้กดจนว่าข่อยแบบเจ็บกล้ามแขนไปเบิดดีดว่าต่ำก็หารอบอะชินกรกดเองก็บ่ได้ต้องซอยต้องประดิษฐ์ประดอยแนวกดมันก่อนใส่วิธีนี้บ่ไหวบ่ไหวเสียแห้งไปหลายเติบมาอันที่สองบัดนี้ถอดออกแล้วกันเทน้ำมันโซก่อนแล้วก็ขันน็อตโตไตออกอันเก่งแรงเก่งแรงเอาสปริงออกให้เบิดได้เบิ่งบ่ทันถ้าเบิ่งใหม่เด้ออันที่สองนี่มามันเฮ็ดยากบ่มันเฮ็ดโคตรยากอะคันเฮารู้จังหวะแล้วมันก็ง่ายสีน้ำมันที่เราว่ามันสีเฮลูบอยเอาใส่ขึ้นไปถอดออกมาเท่าใดใส่ขึ้นไปเท่านั้นเด้อใส่แต่แทงกลมๆมันนี่เฮาสิใส่ตัวใหม่เข้าไปสปริงเขาอะถอดออกตัวนึงเพื่อที่เฮาสิใส่สปริงใหม่ที่เฮาสิโหลดใส่ขึ้นไปแล้วก็ขันน็อตยึดเลยจ้า แกรกแกรกแกรกเข้าไปเอาให้แน่นเลยนะนายชินกรถอดถุงมือเลยก็ถอดกับมือตัวลายตัวลายประกันทำงานเฮาก็ต้องใส่ถุงมือเนาะเอาล่ะบัดนี้เติมน้ำมันโชคเลยจ้าสีงามๆขวดคือจังโฟมล้างรถข่อยเลย <laughs> ว่าของข่อยน้ำยาสีฟ้าๆล้างรถของโกก้านั่นไหมเติมน้ำมันเบิดขวดแล้วก็ชักขึ้นชักลงชัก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 ให้มันได้ทีให้มันตึงมือแล้วก็โอเคฝาจ้าใส่แหวนห้องแล้วก็ใส่แท่งเหล็กน้อยๆแล้วก็ปิดฝาแล้วก็กดลงได้เลยกดให้มันจำเบ้าเลยล่ะเรียบร้อยครับดีดเป้งเร่งออกแล้วได้ล่ะง่ายบ่บ่ง่ายเด้อถ้าบ่มีแนวกดขนาดข่อยผู้บักใหญ่นี่ยังกดบ่อยู่อ่ะใส่กรามแขนกำลังแขนหลายอีหลีจนแบบแขนขาสั่นเดดๆๆๆบอกว่าชินกรฟาวล็อกล็อกล็อกก็สิแย่งหาอันปองล็อกสิกดอันโตล็อกได้ข่อยนี่งามมือสั่นทะเดทะเดทะเดแล้วปิดล็อกได้พากันเฮียแตกเฮียแตน <laughs> เฮ็ดยากคักวะได้ไปหาประดิษฐ์เครื่องมือกดอันโชคอยู่สั่นแบบนี้บ่ไหวมันเฮ็ดให้เฮาทำงานลำบากเด้นี่ล่ะคันเครื่องมือบ่ครบเรียบร้อยแล้วก็สิขนอะไรใส่คืนอันใส่ให้เบิดสุโตเด้อน็อตต้องจงไว้ที่ร้านยิ่งบอกอย่างเดียวแกลกแกลกเข้าไปเลยขั้นตอนนี้เรามันก็บ่ยากดอกไอเดิมข่อยก็เก็บใส่ถุงขึ้นไว้ให้น้องไอโชคหนาขาตั้งโชคมื้อนี่คืนลูกค้าให้หมดเลยจ้าคงเริ่มมาแล้วเป็นไดงามบ่ครับงามใจเพิ่นอยู่ออกได้สิมือจัดการแต่งเลยสีน้ำเงินสวยด้วยนะแต่ก่อนก็งงๆเศร้าๆอยู่ขันมาได้แล้วอยู่น็อตมันหลายจุดอ๋อใส่กาบเข้าไปครับใกล้เสร็จแล้วผู้ใดมีเครื่องใหม่เครื่องมืออยากโหลดเองบ่เสียเงินก็ลองเฮ็ดตามคลิปได้เด้อบ่ยากดอกมันสิยากแต่หม่องกดโชคเครื่องมือบ่ถึงก็กดบ่ได้ในคลิปอาจจะดูง่ายเด้อคันมานั่งเฝ้านี่เจ้าสิใช้เงือข้อเบิ่งแล้วเบิ่งอีกนั่นแล้วแถววะ <laughs> นั่นแล้วแถววะแต่คันตั้งใจเฮ็ดมันก็บ่ยากดอกตามคลิปทุกข่อยเอาแต่ก็ว่าข่อยถ่ายละเอียดอยู่ล่ะว่าคลิปมันเร็วไปก็ติชมกันได้เด้อจ้าปานนี้ก็แปดนาทีอยู่ <laughs> คันปรับลงช้ากว่านี้ก็สิบ่ไปสิบกว่านาทีสิบห้านาทีพุ่นติลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งคันผู้ใดว่าอยากเสียเงินอาจจะเสียแฮงจักหน่อยคันผู้ใดมักสะดวกสบายเข้าร้านเลยจ้าเปลี่ยนสามอย่างสามร้อยหกสิบ PCX โหลดหน้าสองนิ้วเปลี่ยนโชคหลังแล้วก็เปลี่ยนขาตั้งว่าสิทักมาสอบถามก่อนก็ได้เพื่อความชัวร์ถามสร้างนำว่าสร้างว่างบ่นัดมือนัดคิวได้เลยจ้านี่ก็เรียบร้อยแล้วรถใหม่ป้ายแดงเลยครับเอาลองเช็คโชคเบิ่งก็ดูนิ่มดีบ่กระซับดีเติบอยู่ล่ะไปโหลดสองนิ้วก็อาจจะต่ำจักหน่อยเช็คแล้วโอเคจัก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 เอาล่ะบัดที่นี่ก็สิค้นอะไรขึ้นให้น้องใต้บัวกับบักย้ายหนึงใส่ของได้บักหลายโหลดลงแล้วก็ได้ทีงามดีคักขอบคุณหลายๆเด้อแต่ที่แวะมาใส่บริการชินกรการสร้างวัยรุ่นสายสิ่งวันนะสินวนครับผมน้องก็สิสิ่งเข้าไปในหม้อ